โครงการสร้างพลเมืองตื่นรู้เพื่อปรับวิถีสุขภาวะด้วยกลไกปกป้องคุ้มครองทางสังคม เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการทำเรื่องสุขภาพแบบองค์รวม กระบวนการทำงานแบ่งออกเป็น 4 ภาคประกอบไปด้วยภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคใต้ แนวคิดของโครงการเราใช้แนวคิดว่าด้วยเรื่องของกลไกปกป้องคุ้มครองทางสังคม หรือ Social Protection เป็นกระบวนการหรือกลไกที่เราต้องการที่จะให้เห็นระบบนิเวศของการดูแลสุขภาวะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ตัวเองและก็ครอบครัวชุมชน สอดคล้องกับการดูแลของคนในครอบครัวที่จะป้องกันไม่ให้เกิดกระบวนการที่มีปัญหาเรื่องสุขภาวะ ที่เกิดจากการบริโภคสุราหรือว่าการบริโภคบุหรี่หรือยาสูบในชุมชน กระบวนการทำงานเนี่ยจะเริ่มจากการที่ทำให้คนในชุมชนรับรู้สถานการณ์ปัญหาด้วยกระบวนการที่เราเรียกว่าการเก็บรวบรวมข้อมูล หลังจากที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วเนี่ยจะนำไปสู่เรื่องของการวิเคราะห์เพื่อหาสถานการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาวะ โดยเฉพาะเรื่องของเหล้าบุหรี่ซึ่งเป็น เงื่อนไขสำคัญของโครงการ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการที่เราเรียกว่ากลไกปกป้องคุ้มครองทางสังคม โดยพลเมืองตื่นรู้เนี่ยก็จะทำกับกลุ่มเป้าหมาย ตั้งแต่เด็กเยาวชน แกนนำชุมชน ผู้นำชุมชนนะครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม. เข้ามาร่วมในการที่จะปรับเปลี่ยนดูแลสุขภาวะของตัวเอง
เรามองว่ากลไกที่ว่าเนี่ยจะประกอบด้วย 3 เรื่องหลักๆ ก็คือคนที่มีใจต่อปัญหาชุมชนและสังคมที่เขาอาศัยอยู่ 2 ก็คือชวนคนเหล่านั้นนะครับมารวมตัวกันทำงานเป็นทีม อันที่ 3 ก็คือมีเรื่องของตัวเป้าหมาย มีแผนงานและก็วิธีการที่นำไปสู่การสร้างการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจัดการสุขภาวะของคนในชุมชนได้ เริ่มต้นด้วยการชวนเขากลับมามองชุมชนเขาเองก่อนนะครับให้เครื่องมือเรื่องของการวิเคราะห์ชุมชน เพื่อ ลงไปสแกนดูว่าในส่วนของชุมชนเองทั้งในส่วนที่เป็นทุนทั้งในส่วนที่เป็นทุกข์เนี่ยเขามีอะไรนะครับ แล้วก็ลองมาสรุปกันว่าภายใต้สิ่งที่เราได้วิเคราะห์เนี่ยประเด็นไหนเป็นประเด็นสำคัญที่เราน่าจะหยิบมาทำนะครับแล้วก็ค้นหาว่าภายใต้ประเด็นนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร เราก็ จะใช้เครื่องมือโมเดลเชิงนิเวศนะครับภายใต้แนวคิดว่าไม่มีคนไหนที่ เกิดมาแล้วก็ อยากจะดื่มเหล้าและสูบบุหรี่แต่ว่ามันมีปัจจัยบางอย่างที่ส่งผลให้เขาต้องเข้าไปข้องแวะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุหรี่เหล้าภายใต้โครงการนี้เราได้คนมีใจที่มาทำงานเนี่ย ประมาณ 60 กว่าคนก็เฉลี่ยแล้วพื้นที่ละประมาณ 10 คนที่มาร่วมกันขับเคลื่อน
ในส่วนของภาคอีสานเราก็ได้ใช้แนวทาง 321 3 ก็คือแนวคิดที่นำมาใช้ในการดำเนินโครงการ ซึ่งประกอบไปด้วยแนวคิดนิเวศสังคม แนวคิดในเรื่องของกลไกปกป้องคุ้มครองทางสังคม และแนวคิดในเรื่องของงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น ส่วน 2 ก็คือเครื่องมือ เชิงกระบวนการในการ พัฒนาศักยภาพบุคลากรในระดับตำบลที่เข้ามาเป็นแกนนำในโครงการ สุดท้ายก็คือว่าด้วยเรื่องของข้อมูลและการจัดการข้อมูลที่เกิดขึ้นจากกระบวนการ การเก็บข้อมูลและนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเป็นแผนปฏิบัติการรูปธรรมการขับเคลื่อนตัวอย่างแรกการจัดระบบกลไกในการส่งต่อ เข้าสู่กระบวนการบำบัดผู้ติดสุรากลับคืนมาสู่ชุมชนและครอบครัว ตัวอย่างที่ 2 บทบาทของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนำไปสู่การปรับพฤติกรรมของผู้ปกครองในการที่จะลดแล้วก็เลี่ยงที่จะสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุรา ตัวอย่างที่ 3 เทคนิควิธีการปรับพฤติกรรมสุขภาพในกลุ่มผู้ดื่มสุราแต่ไม่สามารถที่จะลดละเลิกได้ด้วยตนเอง ที่ที่ 4 ป้องกันนักสูบนักดื่มหน้าใหม่ ผ่านกิจกรรมในโรงเรียน
ในการขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นตื่นรู้ครั้งนี้เนี่ยหัวใจสำคัญที่ทางพื้นที่ภาคกลางให้ความสำคัญคือการทำระบบฐานข้อมูลที่สามารถแปลงเป็นระบบสารสนเทศได้ในทันที เรานำแอปพลิเคชัน Epic College File เข้ามาใช้ในการแปลงข้อมูลที่คนในชุมชนที่เป็นทีม Active Citizen Group จะต้องไปเก็บทำให้ข้อมูลในการเก็บเนี่ยถูกแปลงไปสู่การวิเคราะห์ข้อมูล และสามารถนำข้อมูลไปแปลงเป็นระบบสารสนเทศผ่าน Data Studio เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวระบบข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลที่นิ่งเพื่อส่งต่อให้หน่วยงานนำไปดำเนินการเพียงอย่างเดียว
สิ่งที่เราอยากเห็นซึ่งเราดำเนินการ3จังหวัดมีสตูลมีตรังแล้วก็มีสงขลา ก็คือว่าการทำงานครั้งนี้มันต้องมีคนที่เข้าใจเด็ก ต้องรู้จักเด็ก และลงไปทำงานกับเด็ก ให้เด็กลุกขึ้นมาเป็นเจ้าภาพในการทำงาน สิ่งที่เราค้นพบและเจอในงานครั้งนี้ก็คือว่า กลไกที่มาร้อยครูร้อยโค้ช ร้อยพ่อแม่ ที่มาทำงานเล่นกับเด็ก เราให้โค้ชทำงานแบบโดดเดี่ยวไม่ได้ยกระดับจากชุมชนไปสู่กลไกระดับตำบลโดยบทบาทก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาล มีหน้าที่โดยเฉพาะ ในการส่งเสริมและสนับสนุน เกี่ยวกับเรื่องเด็ก สิ่งที่เราคาดหวังในการสร้างกลไกระดับตำบลนี้ก็คือว่าเอาคนทำงานเกี่ยวกับเด็กที่มีประสบการณ์จริง มีชุดความรู้จริง จากพื้นที่จากชุมชน มานั่งเป็นกลไกร่วม กับคณะกรรมการที่เป็นเชิง ฟังก์ชัน เอาความจริงมานั่งคุยกัน แล้วแก้ปัญหาในระดับตำบล
จากการที่เราศึกษากรณีศึกษาใน 4 ภูมิภาค พิสูจน์ได้ว่าการก่อเกิดกลไกสามารถที่จะเป็นไปได้จากความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆที่เป็นทุนในชุมชน ยกตัวอย่างเช่นในภาคเหนือเนี่ยเราเห็นกลไกของรพสต.ที่เข้มแข็งมาก รวมตัวกับ แกนนำในชุมชน กับเยาวชน กับครูที่จะรวมตัวกันมาแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพ ภาคอีสานเราเห็นการรวมตัวของกลไกของเทศบาล ร่วมกับรพสต.อสม.ภาคกลาง เราเห็นตัวอย่างกลไกของ ท้องถิ่นที่ร่วมกับอสม.หรือแกนนำชุมชน ซึ่งในอนาคตก็มีแผนที่จะพัฒนาไปเป็นศูนย์ดูแลสุขภาวะของคนในชุมชน ภาคใต้เราพบตัวอย่างกรณีศึกษาของความร่วมมือในการเกิดเป็นกลไกจากอบต.จากอสม.จากรพสต.ที่มารวมตัวกันดูแลสุขภาวะของคนในชุมชน มีกลไกในระดับภาค ในระดับภูมิภาค และในระดับจังหวัดที่เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงคอยเสริมศักยภาพ และโค้ชกลไกชุมชนให้ทำงานได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นคุณค่าและเป็นความน่าสนใจของโครงการนี้
การพัฒนาศักยภาพตั้งแต่ตัวบุคคล ครอบครัวชุมชนนะครับผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่าอบรมหลักสูตรการอบรมตั้งแต่การพัฒนาศักยภาพการทำงานเป็นทีมการพัฒนาศักยภาพของการเก็บรวบรวมข้อมูลการมีแอปพลิเคชันหรือว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลที่นำไปสู่การมีข้อมูลที่สามารถสื่อสารสาธารณะได้นำไปสู่การลดละเลิกบุหรี่นะครับและก็สุราดูแลไม่ให้เกิดโรค ที่เกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานความดันมีคำสำคัญที่อยู่3คำด้วยกันก็คือคำว่าส่งเสริมสนับสนุนปกป้องคุ้มครองเยียวยารักษากระบวนการมีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ยเรามุ่งที่จะให้ชุมชนเนี่ยลุกขึ้นมาจัดการตัวเองเป็นสำคัญ